โอเคนะครับภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่ผมก็ดูค่อนข้างบ่อย นะครับเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับภาพอันหนึ่งคือสายน้ำไม่ไหลกลับผมมีความรู้สึกว่าน้ำมันไหลจริงไง ภาพเขียนนะครับมันมีมนต์เสน่ห์ตรงนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนน้ำไหลแล้วหูผมอะพอเวลามองภาพนี้แล้วมันผมได้ไปน้ำตกแล้วไปลำธารไง มันได้ยินเสียงน้ำไหลจอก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 เป็นลำธารเอื่อยๆโอ้โหโคตรอยากจะนั่งจิบไวน์ริมฝั่งริมตลิ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณมาดูนะ ภูเขาเนี่ยผมว่าถ้าเกิด ในกล้องเนี่ยมันอาจจะถ้าคุณถอยมาหน่อยนึงมันจะเหมือนภูเขาจริงๆเลยอ่ะผมไม่รู้ว่ามันวิวคือที่ไหนอ่ะ นะครับแล้วก็ มีความรู้สึกว่ามันหนาวมันเย็น เยือกเย็นฉ่ำๆอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีเขาแล้วเขาผมมีความรู้สึกว่าศิลปินท่านเนี้ยเลือกใช้พู่กันได้ค่อนข้างดีแล้วก็เลือกใช้สี เขามีการระบายแล้วเขาแต้มสีคือภาพเขียนมันต้องมีระยะดูที่เหมาะสมนะครับมีเขาแต้มสีลางๆสีเขียวอ่อนๆตรงนี้นะครับ ปาดสีน้ำเงินกับฟ้าข้างหลังไปก่อนแล้วก็มีสีขาวมันเหมือนเป็นหิมะ แล้วมันมีสีสะบัดสะบัดใสๆเส้นแบบนี้มันเหมือนกับ ความเย็นมันค่อยๆ แผ่ละอองออกมาไงผม มองภาพนี้แล้วผมเหมือนได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคือแทบเกือบครบเลยอ่ะก็มีความรู้สึกว่าก็แปลกเหมือนกันนะภาพเขียนไม่เหมือนภาพถ่ายนะครับภาพถ่ายก็ฟีลลิ่งประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ดูต้นไม้นี้นะครับแล้วเขาใช้พู่กันเนี่ยมันเหมือนต้นไม้เขาใช้พู่กันแต้มสีเหมือนกับสีไปโปะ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 แล้วตวัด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 ออกมาแล้วก็ลากเส้นก้านมันออกมาก้านชุบชุบชุบ คือเร็วเร็วแล้วก็มั่นใจในฝีมือ skill การใช้พู่กันของเขาก็ค่อนข้างสูงมากดูก็ออกแล้วก็กระท่อมเนี่ยเขาปาดเห็นไหมครับปาดฟึบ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 แล้วมองข้างหลังมันจะมีเหมือนมีราวหรือมีที่แขวนอะไรมีเก้าอี้นั่งบางตัวบางส่วนอย่างเงี้ยข้างหลังด้วย ด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ดูริ้วหญ้าที่เขาปาดมาเป็นแต้มสีไปเป็นปืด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 ทึบๆมาแล้วก็เห็นเป็นริ้วของต้นหญ้านะครับ ที่สำคัญที่มีเสน่ห์ไม่แพ้กันก็คือว่าไอ้ต้นไม้ข้างหลังเนี่ยนะครับเหมือนเป็นต้นสนเลย มีปาดสีเขียวเข้มทึบหนักแล้วก็มีสีเขียวอมเหลืองปาดไล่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 มาปุ๊บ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 ลงมา 3-4 ทีเงี้ย ก็เขียนแล้วสะบัดน่าจะลากลงมาก่อนนะแล้วก็บัดปุ๊บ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 อย่างเงี้ยนะครับที่สำคัญอะที่มีเสน่ห์ก็คือทางซ้ายนะครับต้นไม้ มันเหมือนต้นไม้มันเหมือนผมว่าต้นไม้มันมีแรงลมนิดๆแผ่วๆสะบัดสะบัดหน่อยๆนะครับแล้วก็เห็นเป็นแนวเป็นทิวเข้าไปนะครับลายเซ็นคนเขียนอยู่ข้างล่างนะครับแต่ทีนี้ผมก็มีความรู้สึกภาพนี้ ภาพ feeling คล้ายๆกับสายน้ำไม่ไหลกลับแต่วันนี้ผมจะให้ชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวผมไปนึกชื่อดีๆก่อนนะครับ ให้ชื่อที่มันเหมาะแต่ผมนึกถึงความเย็นเนี่ยหิมะโปรยปลายอย่างเงี้ยเทือกเขาหิมะโปรยปลายอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้ความเย็นความฉ่ำมองแล้วก็รู้สึกเย็นตาเย็นใจแล้วก็ มันเหมือนได้ความเย็นทะลุ ภาพออกมาเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกภาพหนึ่งที่ชอบอ่ะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าอยากดูตอนหน้าหนาวเหมือนกันนะพอเข้าอากาศเย็นๆแล้วก็อยากเอาภาพนี้มาดูนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ยังชอบ ความ ลงตัวการจัดองค์ประกอบมันจะพอดีนะครับคือเวลาศิลปินก็ต้องจัดก็ได้นะ compose ให้มันดีทั้งซ้ายน้ำหนักภาพซ้ายกลางขวา center ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดคือความพอดีที่ตั้งใจแบบไม่ตั้งใจจะดีที่สุด แล้วก็ภาพนี้เนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันมีความงามสง่าในตัวเองนะครับมีความสงบ มันเป็นน่าจะเป็นบั้นปลายชีวิตของใครสักคนหนึ่ง นะผมว่าถ้ามันได้อยู่แบบนี้ นะครับแล้วอยู่ในความคุณอาจจะตกปลาริมลำธารกินพออยู่ปลูกผักเล็กๆน้อยๆมีความสุขแล้วก็อากาศเย็นเงียบสงบได้ยินเสียงน้ำไหลมันจะหลับสบายไหมใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราได้จากภาพเขียนไง เราก็ได้สัมผัสธรรมชาติ นะครับ โอเคครับผม
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก